สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาศิลปะนะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีเทียนนะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนเกี่ยวกับสีไม้กันแล้วใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีเทียนนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สีเทียนนะคะก็เป็นสีที่มีลักษณะเป็นแท่งกลมนะคะ มีส่วนผสมของขี้ผึ้งไขสัตว์นะคะนำสีนะคะมา ระบายทับซ้อนกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเขียนเป็นลวดลายเส้นต่างๆให้สวยงามนะคะ เวลาระบายสีนะคะ นักเรียนก็ต้อง ค่อยๆระบายนะแล้วค่อยๆฝนสีนะคะ แต่ถ้าเราออกแรงมากนะคะ ก็จะทำให้สีนั้นหักได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ วิธีการใช้สีนะคะ เราจะแบ่งออกได้2วิธีนะคะ ก็แบ่งจากลักษณะการจับของสีนะคะ การใช้สีเทียนนะคะ จับวิธีแรกนะคะ การ ใช้สีเทียนนะคะ จับและเขียนเหมือนการจับดินสอนั่นเองนะคะ โดยที่เรานะคะใช้นิ้วโป้งนะคะกับนิ้วชี้จับแน่นพอประมาณนะคะ จากนั้นเราใช้นิ้วกลางนะคะลองอยู่ใต้แท่งสีนะคะ ใช้สำหรับลากเส้นยาวๆและฝนสีนะคะ เพื่อให้การระบายสีนั้นคล่องตัวมากขึ้นนะคะ นี่ก็คือวิธีแรกนะคะ โดยการจับสีเหมือนการจับดินสอนะ มาดูวิธีที่2นะคะ ก็คือวิธีปาดสีนะคะ วิธีปาดสีนะคะ เป็นวิธีการใช้สีเทียนนะ สีที่หักแล้วนะ สีที่หักนะนั้น มาปาดสีนะคะลงบนพื้นผิวนะ พื้นที่กว้างๆนะคะ เช่นการระบายสีท้องฟ้า การระบายสีภูเขาแม่น้ำนะ โดยใช้นิ้วโป้งนะคะ เช่นนิ้วชี้และนิ้วกลางนะ จับแท่งสีแล้วคว่ำมือลงนะคะ ลงปาดสีนะคะ นี่ก็คือวิธีการปาดสีนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ วิธีการระบายสีเทียนนะคะ การระบายสีเทียนนะคะ ก็จะมีอยู่3ลักษณะนะคะ การระบายสีเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะคะ ก็คือตามตัวอย่างนี้นะคะ ขีดลงเป็นแนวตั้งนะคะ ต่อไปนะคะ การระบายสีเป็นเส้นตรงแนวเฉียงนะคะ เฉียงไปด้านข้างนะคะ เวลาการระบายสีนะคะ ให้เราระบายไปแนวเดียวกันนะคะ เพื่อให้นะคะภาพนะคะพื้นสีที่มีความละเอียดนะคะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปวิธีที่3นะคะ การระบายสีเป็นเส้นขดนะคะ วกวนไปมานะคะ การม้วนเส้นนะคะ การระบายสีในลักษณะนี้นะคะ เราจะเห็นได้จากนะคะ การระบายสีต้นไม้ส่วนของใบไม้นั่นเองนะ ต่อไปนะคะเรามาดูเทคนิคการใช้สีเทียนนะคะ การใช้สีเทียนนะคะมีหลากหลายเทคนิคให้เราเลือกใช้นะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการวาดนะเช่นนะการวาดโดยใช้สีเทียนวาดแต่ละเส้นนะ โดย ไม่ต้องระบายสีนะหรือการวาดโดยใช้สีเทียนขีดเป็นตัวเลขตัวอักษร นะคะ หรือการวาดภาพโดยไม่ต้องตัดเส้นนะ การวาดระบายสีแบบเส้นบังคับสีนะคะเป็นต้นเรามาดูกันนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรนะ นี่ก็คือการวาดภาพลายเส้นนะโดยใช้สีเทียนสีเดียวนะคะวาดภาพที่ต้องการนะก็คือเราใช้เพียงหนึ่งสีเท่านั้นนะคะในการวาดภาพดังภาพตัวอย่างนี่ก็คือการใช้สีเพียงสีเดียวนะคะวาดเป็นรูปม้านะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะวาดเป็นรูปไก่นะต่อไปนะคะเรามาดูนะอีกวิธีการหนึ่งนะคะก็คือการสอดสีอีกสีหนึ่งนะคะเพื่อนะให้ภาพมีสีคล้ายจริงนะคะมากขึ้นนะเหมือนการที่เราวาดบ้านนะเราก็ใช้สีแดงนะ สอดสีเข้าไปนะดังภาพตัวอย่างนะเพื่อให้ภาพนั้นสมจริงมากขึ้นนะ ต่อไปมาดูวิธีการวาดภาพโดยใช้สีสลับสีนะคะ โดยที่เรานะคะใช้สีเทียนนะคะสีต่างๆนะวาดเป็นเส้นสีโดยไม่ต้องระบายสีนะ โดยที่เรานะคะใช้สีนะคะ เช่นวาดมะม่วงนะเราใช้สีดำสีน้ำตาลนะวาดเป็นขั้วส่วนอีกภาพหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งนะ ลักษณะหนึ่งโดยใช้สีเหลืองนะคะในการวาดนะ นี่ก็คือการใช้เส้นสลับสีนะคะโดยที่นะคะ ไม่มีการทับซ้อนกันนะวาดแยกออกกันมานะคะ ให้ชัดสีชัดเจนขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูวิธีการวาดภาพโดยใช้เส้นสลับสีนะก็คือการใช้ สีเทียน2สีนะคะสลับกันก็ได้นะ แต่ต้องเลือกคู่สีนะคะที่เข้ากันนะ โดยเลือกสีที่เข้มและมองเห็นได้ชัดนะอย่างเช่นนะคะการใช้สีแดงและสีเขียวในการวาดนกนะเป็นสีคู่ตรงข้ามนะคะเพื่อให้ สีนั้นนะวาดออกมาที่ชัดเจนนะหรือเราจะใช้นะสีเหลืองนะหรือสีส้มนะเป็นสีที่ คล้ายคลึงกันนะ มาใช้ในการวาดภาพนะ สีคู่ขนานกันนะสีเหมือนกันนะสีเข้ากันนะคะ การวาดภาพนะคะการใช้สีนะคะ เรานะคะควรเลือกใช้สีเข้มๆนะคะเพื่อที่จะได้มองเห็นชัดเจนนะคะแต่ถ้าเราใช้สีเหลือง สีครีมอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้ภาพของเรานั้นมีขอบภาพพื้นสีที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะการใช้สีเทียนในการ เขียนเป็นตัวอักษรนะคะ สามารถนำมาเขียนเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้นะซึ่งนะคะ การ ระบายสีนะคะการเขียนสีนะคะให้ ตัวอักษรนั้นดู มี ศิลปะมากขึ้นนะคะมีความสนุกสนานในการวาดนะคะ ดัง ภาพตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูการวาดภาพโดยไม่ตัดเส้นนะคะก็เป็นวิธีการใช้สีเทียนวาดภาพแบบอิสระนะคะสอดสีนะคะพอประมาณพองามนะคะโดยไม่ต้องตัดเส้นนะเพื่อให้สีที่วาดนั้นนะคะตัดเส้นกันไปในตัวเองนะคะ ดังภาพตัวอย่างเลยนะคะ ทีนี้มาดูอีกวิธีการหนึ่งนะคะก็คือการระบายสีแบบเส้นบังคับสีนะคะ โดยที่นะคะ เราจะระบายสีเทียนแบบเส้นบังคับสีก็คือการวาดภาพที่ต้องการแล้วตัดด้วย เส้นดำหรือ เช่นนะคะสีเมจิก พู่กันแล้วก็ดินสอดำนะคะ แล้วนะคะ ค่อยระบายสีเทียนลงไปในภาพค่ะเพื่อให้ภาพนั้นดูชัดเจนนะคะดังภาพตัวอย่างเลยนะจะใช้สีเมจิกนะวาดเส้นก่อนนะ เป็นการบังคับว่าเราจะไม่ระบายสีออกมานอกพื้นที่นะคะ ดังภาพตัวอย่างเลยนะคะ เพื่อให้ภาพนั้นดูชัดเจนสีสดใสมากขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูนะคะวิธีสุดท้ายนะคะก็คือการระบายสีภาพธรรมชาติ เป็นการวาดภาพทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะสามารถวาดได้จากวิธีการดูจากรูปภาพนะคะวาดจากความทรงจำนะคะวาดจาก หรือเราออกไปวาดนอกสถานที่จริงนะ สังเกตจากภาพนะคะเป็นการวาดภาพนะที่ใช้เทคนิคในการ ปาดสีด้วยนะ โดยที่เรานะคะ ปาดสีท้องฟ้านะให้สวยงามนะระบายสีพื้นหลังนะคะ บนต้นไม้ก็ใช้ลักษณะการขดเส้นนะคะขดสีนะคะเพื่อเนี่ย ให้ภาพเป็นดูมีมิติขึ้นนะคะ เราใช้นะคะ เทคนิคนะการวาดแบบรูปร่างรูปทรงนะทรงกลมนะในการผสมผสานในการวาดภาพนะ เรามาดูนะคะวิธีการเก็บรักษาสีเทียนนะคะเมื่อสีเทียนนะคะใช้เสร็จแล้วนะคะก็ควรเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะส่วนที่เป็น เศษสีเทียนนะที่หักนั้นนะคะเราสามารถนำมาใช้ได้นะไม่ต้องทิ้งนะเก็บใส่กล่องนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะเอามาใช้ในครั้งต่อไปได้นะคะจากภาพนี้นะคะคุณครูเอามาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะ โดยนะคะจากภาพมีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็สีเทียนนะ ไดร์เป่าผมนั้นนะคะมีความร้อนนะ ดังนั้นเมื่อความร้อนนะคะ ถูก บนสีเทียนนะก็จะทำให้สีเทียนละลายได้ดังนั้นวิธีการเก็บรักษานั้นนะคะเราก็ควรเก็บรักษาห่างเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะห่างไกลจากความร้อนนะ บนภาชนะที่ เป็นความร้อนนะ ห้ามนำไปตากแดดนะเพราะไม่งั้นสีเทียนก็จะละลายนะในวันนี้นะคะคุณครูก็นะ มีวิธีการฝึกวาดภาพระบายสีเทียนนะให้นักเรียนได้ชมกันนะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมนะการระบายสี เทียนกันได้เลยค่ะ
กันในวันนี้นะคะก็คือสีเทียนนั่นเองนะคะสีเทียนก็จะมีลักษณะเป็นกล่องแบบนี้นะคะอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะหรืออาจจะใช้เป็นยี่ห้อ Master Art ก็ได้นะคะ เมื่อเราแกะออกมาเนี่ยสีที่เราได้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ มีอยู่12สีนั่นเองนะคะ เมื่อเราแกะออกมาก็จะได้ออกมาเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถนำเอาสีเหล่านี้นะคะมาระบายได้นะคะเทคนิคก็จะคล้ายๆกับสีไม้นะคะ วิธีการจับก็มีอยู่2แบบนะคะก็คือวิธีการจับเหมือนกับดินสอนั่นเองนะคะเอาไว้ใช้สำหรับการขีดเขียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการขีดเขียนออกมาเป็นรูปต่างๆนะคะ เทคนิคแรกที่เราได้เรียนกันไปเนี่ยก็คือเทคนิคการวาดภาพลายเส้นนะคะก็คือการที่เรานำเอาสีเนี่ยมาขีดเป็นเส้นนะคะเป็นรูปร่างของสิ่งต่างๆนะคะแล้วก็อีกวิธีนึงก็คือการวาดภาพโดยใช้เส้นบังคับสีนะคะก็คือใช้วิธีการ ขีดเส้นนะคะโดยที่เรากำหนดสีของวัตถุนั้นๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นภาพมังคุดนะคะถ้าเป็นภาพมังคุดเราก็จะมีการวาดออกมาแบบนี้ โดยเลือกสีม่วงนะคะเป็นส่วนบริเวณของลูกมังคุดแล้วก็ใช้สีเขียว วาดตรงบริเวณที่เป็นขั้วของมังคุดแบบนี้นะคะ เป็นต้นนะคะหรืออาจจะใช้สองสีสลับกันก็ได้เหมือนกันเช่นสมมุติว่าเราจะ ใช้เส้นบังคับสีนะคะโดยการขีดเป็นลายเส้นเนี่ยแต่ว่าเราอาจจะมีการใช้สีนะคะสองสีควบคู่กันไปด้วยนะคะแบบนี้ก็คือขีด สองสีคู่กันไปนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ ผลงานของเราก็จะออกมามีความสวยงามน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการนะคะฝึกวาดออกมาเป็นภาพก็ได้นะคะโดยที่ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราวาดออกมาเป็นภาพแอปเปิลนะคะ แอปเปิล แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเมื่อเราตัดเส้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ระบายสีนะคะด้านใน เช่นแบบนี้ เวลาที่เด็กๆระบายนะคะก็เหมือนเดิมเลยคล้ายๆกับ สีไม้เลยที่เราเคยฝึกกันพยายามระบายไปทางเดียวกันนะคะ ถ้าอยากให้สีเข้มนะคะเด็กๆก็กดน้ำหนักนะคะ ลงน้ำหนักมือเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่าลงน้ำหนักมากเพราะว่าสีเทียนเป็นสีที่เปราะบางมากถ้าเกิดเราลงน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยสีมันก็จะหักนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วเราก็เอามาระบายตรงใบนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะเราก็อาจจะใช้เป็นเส้นสีดำนะคะตัดเส้นด้วยก็ได้นะคะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะอันนี้เป็นการระบายแบบไม่ได้ตัดเส้นนะคะแต่ถ้านักเรียนอยากระบายแบบตัดเส้นเราก็ใช้สีดำเนี่ยมาขีดตัดเส้นรอบนอกได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ ลักษณะของภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน สำหรับกิจกรรมที่ครูให้ทำในวันนี้นะคะ ก็คือให้เราฝึกใช้สีเทียนนะคะ เขียนชื่อของตัวเองลงในกรอบด้านล่างนะคะ ในของใบงาน แล้วก็ให้เด็กๆสามารถวาดภาพตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูชื่อจิดาภานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนแบบนี้ อาจจะใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะ เราอาจจะเลือกใช้สลับสีกันไป แบบนี้ แบบนี้นะคะ เป็นต้น เด็กๆสามารถออกแบบนะคะ ในเรื่องของ ชื่อของตัวเองได้เลย อาจจะเขียนเป็นตัวหนานะคะ หรืออาจจะขีดฟอนต์แบบอื่นขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เราอาจจะวาดเป็นต้นไม้ภูเขารอบๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้นะคะ เราจะมีการวาดต้นไม้ เราอาจจะวาดต้นไม้นะคะ ใส่ ควบคู่ไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ฝึกระบายนะคะ ด้านใน อาจจะมีการผสมสีอ่อนๆเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ เทคนิคจะคล้ายๆกับสีไม้ที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันนะคะ แต่ว่าเนื้อสีของสีเทียนเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นไข นะคะ เป็นไข แล้วก็จะมีคุณสมบัติที่กันน้ำนะคะ ถ้าเราเอาน้ำมาหยดตรงบริเวณสีเทียนเนี่ยน้ำก็จะไม่ซึมลงไปในกระดาษนะคะ เพราะว่าสีเทียนนะมันมีลักษณะเป็นไขมันนะคะ ปกป้องผิวของกระดาษอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เป็นต้น นี่แบบนี้นะคะ ใส่เป็นรอยของยอยักษ์ของใบไม้นิดนึง แบบนี้นะคะเป็นต้นเด็กๆสามารถไประบายตกแต่งนะคะแล้วก็ลองฝึกเทคนิคแบบต่างๆได้นะคะเช่นการขีดเป็นลวดลายนะคะเป็นเส้นหรือการระบายแบบไม่ตัดเส้นหรือตัดเส้นก็ได้นะคะถ้าตัดเส้นเราก็ใช้สีดำนะคะมาตัดเส้นรอบนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้เราไปดูต่อนะคะ เมื่อเราวาดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานของเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถออกแบบนะคะ ตัวอักษรที่เป็นชื่อของเราเองได้นะคะ ใครจะเขียนเป็นตัวหนาแบบนี้นะคะ ใช้สีตัดเส้นเป็นเส้นเข้มๆด้านนอกแล้วก็ค่อยๆระบายอ่อนๆด้านในแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะเขียนไปเลยนะคะ จะใช้สีเดียวนะคะ หรือจะใช้สลับสีกันก็ได้นะคะ ความสวยงามก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เด็กๆสามารถวาดภาพอย่างอื่นนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมลงไปด้วยตามจินตนาการได้เลยนะคะ อาจจะเป็นภาพ ท้องทะเลแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นภาพตัวการ์ตูนที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ นี่ใครจะวาดออกมาตกแต่งเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ มีลูกโป่งมีตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ หรืออาจจะวาดออกมาเป็นรูปดอกไม้แบบนี้ก็ได้นะคะลองเลือกเทคนิคนะคะที่นำเอามาใช้ดูอาจจะขีดเป็นเส้นต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะใช้วิธีการระบายสีนะคะ ให้สีตัดกัน หรือจะใช้วิธีการตัดเส้นก็ได้นะคะ นี่เราอาจจะวาดออกมาเป็นสัตว์ต่างๆนะคะ ท้องทะเลแบบนี้เลยนะคะ ได้ผล
นักเรียนขาเป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ก็คือภาพตัวอย่างนะคะที่นักเรียนนะคะได้รับชมนะคะวิธีการวาดภาพนะคะระบายสีด้วยสีเทียนนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็นะคะฝากให้นักเรียนได้ไปฝึกฝนนะคะฝึกการใช้สีเทียนนะคะการใช้สีเทียนนะคะก็มีลักษณะคล้ายๆกับสีไม้นั่นแหละนะคะให้นักเรียนได้ลองฝึกฝนวาดภาพบ่อยๆนะคะ คาบว่างนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย